สวัสดีครับวันนี้พามาชม พระเนื้อผงไหม ซื้อตามตลาดนัดมานะครับเนี่ย พระกอง แล้วก็เลือกเอาที่มัน เอ๊ะ ถ้าทางฟอร์มจะ ดีอะไรเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูเป็นวงเนาะ วงนี้ก็ สวยดีเนี่ย ดูเนื้อ เนี่ยครับ เส้นสายก็ใช้ได้นะ แต่พระชำรุดนะครับ พระแบบ หักนะครับมีรอย มีรอยตรงกลาง เส้นซุ้มก็ดีนะครับสวยดี ลองออกดูเนาะ ยังไม่ได้ออกเลยมั้งเนี่ยได้มา ใช้ได้อยู่เนี่ยเนาะ เนี่ยครับ สมเด็จสวยๆที่ไหนออกไม่รู้เลยเนาะวัดไหนไม่รู้ เราเห็นฟอร์มดีแล้วก็เอามา ลองขยายไหมครับ อะไรตก ปิ้ง พอได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ชำรุดมั้งเดี๋ยวดูกันนะ ข้างหลังมีรอยนะ ข้างหลังไม่มีรอยเนาะ เอ๊ะไม่ได้ชำรุดมาครับ เป็นรอยเขาเฉย สวยดีครับเนี่ย ไม่ใช่พระหักครับ ผมก็ไปเถียงกับคนขายเนาะ ผมบอกพระหักนะเขาบอกไม่หักนะว่างั้น <laughs> เถียงกัน แล้วผมก็เอาให้เขาดูเขาบอกเออสงสัยหักจริงอ้าว ก็เราก็ไม่ได้โกหกเขาเนาะ เราเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ย แต่พอมาแกะดูหลังไม่มีรอยนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรอ่ะ <laughs> ไปเถียงเขาตั้งนาน แต่ก็โอเคดีนะครับเนี่ย สมเด็จนะครับ พวก เซียนรุ่นใหญ่เขาก็ พูดล้อ แบบว่านั่นกันสมเด็จอ่ะสมเด็จก็เสร็จทุกราย <laughs> อันนี้คงเหมือนกันนะมั้งดูท่าแล้ว เราก็ไม่รู้นะครับ กว่าจะเสร็จทุกราย แต่ไม่เป็นไรเราก็ซื้อไว้ ไม่แพงนะครับ เบาๆราคามิตรภาพ <coughs> นี่ก็สวยในองค์เนี้ย แต่นี่ในกรอบแบบ เลี่ยมปิดไปเลย เนี่ยครับ หมดเลย เดี๋ยวขยายให้เพื่อนดูเนาะ ขยายดูก่อน ปิ้ง เนื้อกายศาสตร์เลยเนาะ ผสมอะไรไม่รู้เต็มไปหมด พิมพ์ทรงดีไหมเนี่ย เข้าเขาไหมเนี่ย <laughs> เพื่อนลองดูเนาะช่วยกันดูเนาะ คอมเมนต์บอกมาได้นะ พระพวกนี้พระ อินเตอร์ สุดยอด ปลอมมันมาเป็นร้อยๆปีเขาบอก ไม่เป็นไร ก็ เวลาเช่าก็ไม่ต้องเอาแพงนะครับ ถูกๆหลักร้อยร้อยสองร้อย 150อะไรเงี้ยต่อกันพอหนุกนาน มันมีครับมันมีผมมีเรื่องเล่า <laughs> เซียนสมเด็จนี่แหละ <laughs> คือเขาเช่าอย่างเดียวเลย เช่าเก็บไว้นะครับ ก็เป็นคนจีนคนแก่อยู่ที่ พิจิตรนะครับเขาชอบสมเด็จมากเลย สมเด็จอย่างเดียวถ้าเห็นสมเด็จมาเนี่ย แบบว่าเป็นตั้งนั่นเลยคว้าไว้ก่อนนะครับถ้าเขาบอกเขาดูพิมพ์ดูอะไรก่อน ถ้าพิมพ์ทรงดีก็เขาไว้เลย แล้วเขาจะซื้อไม่แพงนะครับ <laughs> แล้วพวกที่แบบว่าหิ้วมาขายอ่ะก็ ไอ้พวกจอมยุทธอ่ะ ก็มาแบบขายได้เร็วอะไรเงี้ย100 200 300เขาขายได้เขาไปละเขาก็พอใจนะครับบางทีเขาเหมามานะครับบางทีพวกนี้ครับ บางทีไปเหมาตามสถานีรถไฟหรือว่าตามนัดที่ว่า ชาวบ้านเอามากองเนี่ยเขาก็จะคัดมานะครับบางที เห็นฟอร์มดีเขาก็เอามา แล้ว ลุงคนแก่คนจีนคนเนี้ยปรากฏว่าสมเด็จเขาเยอะมากที่บ้านนะครับ แล้วพอสะสมได้เยอะๆนะครับ วันหนึ่งนะครับเขาก็หิ้วหอบไปนะครับ ไปที่พันทิพย์เพื่อนเอ๊ะพันทิพย์หรือท่าพระจันทร์ ไม่แน่ใจท่าพระจันทร์มั้ง หรือพันทิปไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ละตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังเนาะที่ตลาดนะครับ บอก สมเด็จไม่รู้เท่าไหร่ละเป็นร้อยร้อยองค์ ปรากฏว่าไปเจอแท้องค์หนึ่งครับ โอ้แต่พระไม่สวยนะพระแบบ นั่น ก็ แกบอกว่า ขายได้องค์นึงว่างั้น เป็นพระแท้ แล้วเขาก็มาบอกว่าเนี่ย ซื้อไปเถอะถ้าเกิดว่านั่นนะเห็นฟอร์มดีอะไรดีก็เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย เผื่อฟุกเขาบอกเผื่อฟุกว่างั้นนะ เผื่อฟุก เราก็ เนี่ย นี่ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยเนาะ ใส่กรอบมาอย่างดีเลย พวกจอมยุทธนะครับขายมาก็ไม่แพง ไม่แพงไม่แพง เดี๋ยวนี้ยิ่งนั่นเลยมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะให้ดูตรงนี้ เพื่อนเห็นตรงนี้อาจจะหัวเราะกาก แต่เราก็เอามาก็เห็นแบบว่า ซื้อช่วยเขามั้งพวกนี่แหละ50 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยองค์เนี้ย เขาคงนั่งทั้งวันแล้วขายไม่ได้บอกถามขายได้ไหมแล้ววันนี้บอกยังไม่ได้เลยเนี่ยว่างั้นบอก ซื้อมาเหมือนกับว่า50หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วหรือ100ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ซื้อช่วยเขานะครับวันนี้ครับ องค์นี้ซื้อช่วย ขำๆนะครับ พอหนุกหนานเหมือนกับปูนปัตเตอร์เลยเนาะ ถ้าแท้ขึ้นมาทำไงใครจะไปรู้ แต่พิมพ์ทรงก็ โอเคอยู่เนี่ยเนาะ ก็เช่าไว้ บางทีก็มันก็ไม่มีเหตุผลนะครับบางทีก็มีเหมือนกันเหตุผลแต่ว่าเหตุผลแค่ว่า ซื้อช่วย ช่วยกัน ว่างั้น แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ที่พวกกันเราก็ มันก็เห็นใจกันนะเนาะ ไม่หนูเห็นใจกันบางที เราเคยไปวางขายนะครับ ก็ จะขายได้ยากนะครับพระเนี่ยครับ กว่าคนจะมาเช่าเนี่ยโอ้โห ต่อแล้วต่ออีกนะครับเป็นอะไรที่แบบ ไปเจอแบบ ไอ้พวกที่ว่า รอบจัดหน่อยครับ รู้ว่าพระเราแท้แต่ว่าต่ออยู่นั่นแหละ ต่อแบบขี้เขียวเลยเขาว่างั้น <laughs> สุดยอดครับ ไอ้เรานี่ไม่เคยเอาเปรียบ พวกที่ว่าทำมากินกันทางด้านนี้นะครับก็ เรารู้ว่าเขาได้เงินไปเขาก็ ไปเลี้ยงชีวิตเนาะหล่อเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปต่อทุนนะครับไปต่อยอดนะครับ อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ วัดเกตอะ พิมพ์ทรง ดีไหมเนี่ย สึกหมดเลย เขาเหมือนเขาฝนอะ ฝนแล้วมาขายป่ะไม่รู้นะ หรือผ้าแท้ป่ะไม่รู้เนาะแล้วก็ไม่รู้นะครับ ถ้าแท้ก็ หลายตังค์อยู่มั้งเนี่ย <laughs> นั่นนะครับ นะให้ดูอีกองค์เนาะให้ดูอีกองค์9 นาทีเกือบ10 นาทีแล้ว วันนี้สมเด็จล้วนๆนะครับ สมเด็จ ใช่แล้วเสร็จทุกลายนะครับเพื่อนครับ <laughs> ก็พูดกันพอหนุกนานนะครับ อันนี้โอ้โหบางขุนพรหมมาสิคาบอย่างเงี้ยนะ แน่นอนเลย อันนี้เป็นพระแบบได้มาขำๆนะครับเพื่อนครับ ผมเช่า รูปหล่อหลวงพ่อพุชิราชนะครับรุ่นอะไรนะ จำไม่ได้ละ แต่ก็เก่าละประมาณปี 2500 หรืออะไรเงี้ย <laughs> เขาใส่ในกระเป๋ามานะครับ แล้วปรากฏว่าพอจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เขาบอกกระเป๋าก็ฝากทิ้งด้วยว่างั้น <laughs> ก็ทิ้งไว้ที่ร้านผมแหละ ผมก็เอ้าพอถึงเวลาจะ ปิดร้านเนาะเอ้ากระเป๋าก็เลยลื้อๆดูปรากฏว่าเจอพระสมเด็จองค์นี้นะครับอยู่ในนู่นนะครับ ในซอกในหลืบในกระเป๋าเขาอะดูที่ละ ได้เงินไปแล้ว ลืมพระองค์นี้เลยนะครับ เนื้อเก่าดีนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ย ใช้ได้เลยมั้งเนี่ย ถ้าแช่ก็แช่มานานแล้วว่างั้นนะ <laughs> เนาะเพื่อนเนาะ เนี่ยครับ โอ้โหนี่ดูลายเนี่ยลายเนี่ย เป็นไง ไม่แน่นะเนี่ยเนาะ เผื่อฟุกขึ้นมาทำไงครับพวกนี้ฟรีเด้อเพื่อน พวก ลืมนะครับ เช่า เรา ปล่อยพระบูชาให้เราไปนะครับ ดีใจได้เงินเท่าไหร่ผมเช่าไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็ให้เขาพอประมาณนะครับ 1,500 หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ ชาวบ้านของชาวบ้าน แล้วใส่กระเป๋ามาเขาพระใส่กระเป๋ามา เนี่ยพอได้พระแล้วก็ลืม ไอ้เนี่ย ทิ้งพระองค์นี้ไว้เลย <laughs> เป็นอะไรที่ขำๆนะฮะ ก็ โอเคนะวันนี้ให้ชม สมเด็จนะครับพอ ท้วมๆนะครับ หลายองค์อยู่ เนี่ยครับ เขาว่าสมเด็จเสร็จทุกราย แต่ก็ไม่เคยกลัวกันนะครับ พวกเราชาว คนรักพระนะครับ ก็ ไม่กลัวนะครับ เช่า เก็บได้เก็บนะครับ เผื่อฟุกอย่างที่ คนแก่เขาบอกนะครับ คนจีน ใครจะไปรู้เนาะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ